รวมแฟรนไชส์สายขนมหวาน ทานหลังอาหาร อิ่มจบครบมื้ออร่อย และวันนี้ชี้ช่องรวยจะมาชี้ทางรวย ให้กับคุณเอง แฟรนไชส์แรก maruwaffle จุดเด่น ตัววัฟเฟิลฮ่องกงที่มีเอกลักษณ์ทั้งหน้าตาและรสชาติ โดยวัฟเฟิลฮ่องกงของทางร้าน ได้รับการพัฒนาสูตรจากเชฟด้านขนมหวานที่มีประสบการณ์ 15 ปี จบจากสถาบันสอนทำขนมฝรั่งเศส ด้วยรสชาติที่หลากหลาย และความกรอบที่เป็นเอกลักษณ์ผสมกับความอร่อยของไอศครีมและวิปครีมทำให้ยอดขายของร้านประสบความสำเร็จอย่างมาก ราคาลงทุนเริ่มต้นที่ 43,000 บาท สิ่งที่จะได้รับวัตถุดิบและอุปกรณ์พร้อมขาย มีทีมงาน graphic designer ที่ support การทำสื่อโฆษณาและการทำคอนเทนต์ให้อย่างสม่ำเสมอ มีระบบการขายเดลิเวอรี่ ถ้าสนใจติดต่อ Facebook Fanpage maruwaffle แฟรนไชส์วัฟเฟิลฮ่องกง หรือโทร 097 442 9797 หรือ 089 656 9797 แฟรนไชส์ที่ 2 ICESKATESCREPE จุดเด่น แป้งเครปเป็นแบบโฮมเมดทำสดใหม่วันต่อวัน มั่นใจได้ในทุกคุณภาพของแป้ง มีแป้งโกโก้ ชาเขียววานิลา ราคาเข้าถึงง่าย มีไส้มากกว่า 45 เมนู ทานคู่กับเมนูไอศครีม กลายเป็นการจับคู่ที่ลงตัว ค่าแฟรนไชส์ลงทุนเริ่มต้น 99,000 บาท สิ่งที่จะได้รับเคาน์เตอร์ขายเครปไอติม ขนาด 60 คูณ 180 เซนติเมตร อุปกรณ์พร้อมเปิดร้านกว่า 80 รายการ ชุดแต่งกาย ผ้ากันเปื้อน พร้อมขาย 4 ชุด แป้งและซองเครป 1,400 แผ่น เมนูโปรโมชั่น A5 1 ชิ้น ป้ายเมนูพาสวูด1 ชิ้น ป้าย X Standard 60 คูณ 160 เซนติเมตร สนใจติดต่อ Facebook Fanpage ICESKATESCREPE เครปไอติม หรือโทร 084 948 4897 แฟรนไชส์ที่ 3 Bake a Wish จุดเด่น เนื้อครีมที่มีความเบา นุ่ม ทานง่าย ความอร่อยมาจากวัตถุดิบโดยตรง ไม่หวานเลี่ยน เค้กหรือครีมก้อนใหญ่ ครีมแน่น สามารถทานคนเดียวได้หมดแบบไม่หวานเลี่ยน ค่าแฟรนไชส์ลงทุนเริ่มต้นที่ 300,000 บาท สิ่งที่จะได้รับการก่อสร้างร้านสไตล์คาเฟ่ ให้คำปรึกษาการดูแลธุรกิจโดยทีมผู้เชี่ยวชาญ มีระบบ POS เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องครัว อุปกรณ์ในร้านครบชุด สนใจติดต่อ Facebook Fanpage Make a Wish Japanese Homemade Cake หรือโทร 02 427 3120 มากับแฟรนไชส์สุดท้ายอย่าง Bread Papa จุดเด่น ความกรอบนุ่มของแป้งพัฟที่แทบจะละลายทันทีที่อยู่ในปาก ผสมผสานความลงตัวกับความหอม ความหวาน เย็น ของไส้ครีมคัสตาร์ดที่ทำจากวานิลาสด จึงเป็นที่นิยมกันอย่างแพร่หลายในประเทศญี่ปุ่น และขยายไปหลายประเทศทั่วโลก ค่าแฟรนไชส์ลงทุนเริ่มต้นที่ 360,000 บาท สิ่งที่จะได้รับคัสตาร์ดและพายพัฟทำสดใหม่ทุกวัน มีทีมงานคอยดูแลอย่างเป็นมิตรนำเข้าและจัดส่งวัตถุดิบ อบรมทักษะและพัฒนาการบริการ 2 สัปดาห์ มีการสนับสนุนทางการตลาดและโปรโมชั่น สนใจติดต่อ Facebook Fanpage Bread Papa Thailand แล้วพบกันใหม่กับชี้ช่องรวยมีทางรวยให้แน่นอน